สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคำทำนายฝันตามตำราของไทยโบราณนะครับ วันนี้ผมขอทำนายสำหรับหลายๆคนที่ฝันเห็นแกะ ฝันเห็นฝูงแกะมาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ หลายๆคนนะครับทักมาบอกผมว่าโอ้โหไม่เคยเจอแกะเลยในชีวิตจริงนานๆเจอที แล้วทำไมยังฝันเห็นแกะอยู่ เป็นลางบอกเหตุหรือเป็นเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรากันแน่ วันนี้หลายๆคนที่กำลังได้ยินเสียงผมอยู่ณตอนนี้นะครับ ผมขอบอกเลยว่าทุกคนล้วนแล้วแต่กำลังจะเป็นคนที่ดวงกำลังจะดีขึ้น โชคกำลังจะเข้ามาหาคุณนะครับ ก่อนจะได้รับโชคนะครับ ผมขอฝากช่องเล็กๆของผมไว้นิดนึงนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับหลายๆคนที่ฝันเห็นแกะนะครับ ฝันเห็นฝูงแกะ ผมบอกเลยว่าหากช่วงนี้คุณคิดจะเสี่ยงโชค ผมขอให้งดไว้ก่อนนะครับ งดเสี่ยงโชคไว้ชั่วคราว จะดีมากๆนะครับ ก็คือ คุณก็จะประหยัดเงินจากการที่คุณไปเสี่ยงโชคอีกเยอะเลยนะครับ ถ้าหากคุณเสี่ยงโชคช่วงนี้นะครับ โอกาสที่จะเสียเงินเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยแบบว่าเออ ก็อาจจะขอให้งดเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะครับ มีโอกาสเจ็บป่วย หรือเลือดตกยางออกได้นะครับ โอกาสสุขภาพเนี่ย โอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างสูงมากนะครับ ช่วงนี้ผมขอฝากให้ทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพดีๆนิดนึงนะครับ พยายามไปไหนมาไหนเนี่ยอย่าประมาทนะครับ ระวังปัญหานะครับที่จะมาจากคนอายุน้อยกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นญาตินะครับ หรือเพื่อนหรือคนที่ทำงานที่อายุน้อยกว่านะครับ ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ไม่ใช่ว่าไประแวงคนที่อายุน้อยกว่าที่อยู่ใกล้คุณนะครับ ก็อาจจะทำให้เรามีสมาธิเนาะนะครับ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ก็ทำให้เหตุร้ายนะครับ กลายเป็นดีได้ หรือว่าเหตุร้ายก็อาจจะไม่ร้ายเป็นเหตุเบาได้นะครับ สำหรับคนที่มองหาในเรื่องของความรักอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่า ถ้าเป็นคนโสดก็ก็ต้องบอกว่ายังไม่ เจอเนื้อคู่นะครับ ในช่วงนี้ก็ยังไม่เจอเนื้อคู่นะครับ แต่ถ้าคนมีคู่แล้วก็ฝากระวังในเรื่องของคู่ครองนะครับ อาจจะมีปากมีเสียงนะครับ มีเรื่องร้อนใจทำให้ทะเลาะกันได้นะครับ ช่วงนี้ปัญหา คู่ครองของคุณนะครับ มีปัญหาค่อนข้างบ่อยนะครับ ทะเลาะกันค่อนข้างบ่อยพอสมควร พยายามพา คู่รักนะครับ ออกไปเที่ยวในเรื่องของต่างจังหวัดบ้าง จะได้ลดตรงนี้ลงมาบ้างนะครับ ส่วนด้านการงานการเงิน การเจรจานะครับที่คาดว่าจะสำเร็จเนี่ย อาจจะไม่สำเร็จนะครับแต่ถ้าวิธีแก้ไข อาจจะต้องอาศัยเพื่อนร่วมงานหัวหน้านะครับหรือคนที่อยู่สูงกว่าคุณนะครับเข้ามาช่วยเหลือคุณ ก็มีโอกาสสำเร็จได้มากขึ้นนะครับ ถ้าช่วงนี้นะครับคิดจะลงทุนนะครับอาจจะหยุดพักไว้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าดวงเราอาจจะไม่ค่อยดีนะครับและที่สำคัญนะครับสถานการณ์การลงทุนบ้านเราก็อาจจะยังไม่ได้นิ่งนอนเท่าไหร่ นะครับค่อนข้างมีขึ้นมีลงนะครับ ส่วนเลขเด็ดเลขมงคลนะครับได้แก่ เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า แปด แปด นะครับ อย่างที่ผมย้ำมาทุกคลิปนะครับแม้ฝันนี้จะเป็นฝันที่ไม่ได้ดีเอาซะเลยนะครับก็อยากจะฝากทุกคนว่าก็ไม่ต้องไปเครียดมากนะครับก็อยากให้ตั้งอยู่บนความไม่ประมาทนะครับพยายามมีสมาธิอยู่ตลอดเวลานะครับการจะมีสมาธิได้อาจจะต้องพยายามฝึกสมาธินะครับ ฝึกแบบง่ายๆเลยนะครับ อาจจะลอง สวดมนต์นะครับบทอะไรก็ได้นะครับที่ ที่เขาให้สวดสามจบสี่จบเก้าจบอะไรตามตามบทนั้นๆนะครับที่คุณศรัทธานะครับ การสวดที่เป็นเก้าจบสิบจบหนึ่งร้อยแปดจบหรือเท่าอายุบวกหนึ่งนะครับมันจะทำให้คุณเกิดสมาธินะครับเพราะว่าระหว่างที่คุณสวดเนี่ยจิตใจคุณจะจดจ่ออยู่ว่าอ๋อนับสวดครั้งที่หนึ่งนะครั้งที่สองครั้งที่สามอันเนี้ยมันก็จะเกิดสมาธินะครับแล้วจะเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับชีวิตคุณก็จะดีขึ้นนะครับผมเชื่อว่าหากฝันร้ายจะกลายเป็นดีฝันดีจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ขอให้ทุกคนรวยรวยเฮงๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ